สวัสดีครับพบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับของใหญ่อีกหนึ่งชิ้นนะเป็นชุดผ้า1:6นะครับของ Threezero นะฮะกับ Shin Masked Rider เป็นงานของ Threezero หรือว่า Figzero นั่นเองนะครับ บอกเลยว่านานๆทีจะได้รีวิวงาน1:6
ทอยมอน
ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น งาน Threezero ตัวแรกในชีวิตของช่องเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไม่เคยเล่นเลยนะฮะอาจจะเห็นผ่านๆจากช่องอื่นนะเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นพวก Transformer นะฮะแต่ว่านานๆที่จะผลิต Rider มาเราก็เอาวะเราเป็นแฟน Rider อยู่แล้วแล้วก็ไม่อยากจะพลาดเจ้าสิ่งนี้นะฮะเราก็เลยจัดมานะครับกับตัว Shin Masked Rider ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีงานของ Medicom 1:6 นะครับซึ่งจะเป็นลายที่ผลิต Rider ชุดผ้าอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีราคาที่สูงกว่าแล้วก็มีภาพโปรโมทมาก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะแต่ว่า Threezero ออกมาทีหลังแล้วก็แต่ออกมาก่อนและซึ่งตัวนี้จริงๆอ่ะมันออกมาเร็วด้วยนะฮะก็ เลยต้องจัดตัวนี้มาก่อนนะครับส่วนตัวงาน Genesis หรือว่า Medicom นี้ก็เราค่อนข้างจะคิดหนักมากๆเลยนะฮะเอาไว้ว่าจัดตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในพร้อมกันเลยดีกว่านะครับมา โดยลักษณะของกล่องนะครับก็จะเป็นแบบ Window Box เปิดได้นะครับพอเปิดด้านในนะฮะก็จะเห็นตัวของ Shin Masked Rider อยู่ในส่วนของ Windows นะครับพอเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ของ Masked Rider นะฮะแล้วก็เขียนบัตตะออก01นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่สวยงามมากๆนะครับ และนี่คือของที่มาทั้งหมดนะครับก็จะประกอบไปด้วยมืออีก4คู่นะฮะ1 2 3 4นะครับมี4คู่แล้วก็รวมถึงจะมีบูทมาให้เปลี่ยนนะครับนี่ ซึ่งบูทอันนี้กับบูทที่ใส่อยู่มันก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกทีในส่วนของตัวของ figure มันจะไม่มีเขาเสียบมาให้แต่แรกนะฮะก็คือเขาจะแยกมาให้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็ทำการหยิบใส่เอาเองนะครับสำหรับเขาของตัว Shin Masked Rider รวมถึงเป็น signature ของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือนี่ฮะมีเสื้อโค้ทมาให้ด้วยนะครับ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะแล้วก็จริงๆแล้วนะครับถ้าเราจะเล่นของแบบนี้เนี่ยเราก็ควรอ่านคู่มือนะฮะกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่นะฮะ ก็จะมีเรื่องถ่านนะครับก็จะบอกเป็น AG13 2 ก้อนหรือว่าถ่านบ้านเราเนี่ยมันจะเป็น ตระกูล LR ครับ LR 44 LR 41 ประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของ คางนะครับก็สามารถปรับได้แบบนี้นะฮะมีแบบสั้นกับแบบยาวเหมือนในหนังเลยนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราแกะอ่านดูก่อนแล้วเรามาศึกษากันดูนะครับในส่วนของตรงนี้นี่ฮะ นี่มีเสื้อโคลสมี บูทนะครับ แค่นี้เลยนะครับสำหรับคู่มือเนาะโอเคฮะเราก็ได้แกะเขามาใส่แล้วนะฮะก็คือในเขาอ่ะจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับก็คือ2คู่นั่นแหละก็เอามาแปะได้เลยนะครับเอาละแล้วก็หลังจากที่เคยเล่น1:12มาสักพักหนึ่งเนี่ยพอมาจับ1:6ก็รู้สึกว่าเฮ้ย detail เล็กๆน้อยๆต่างๆนานาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันชัดมากๆนะครับโดยเฉพาะส่วนตาของเจ้าตัวนี้เนี่ย รังผึ้งเนี่ยสวยมากๆนะฮะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยเล่นพวกงาน Medicom อะไรมาก่อนแล้วแหละมันก็detail มันชัดดีแต่ว่าพอมาเป็น Threezero มันไม่แย่เลยฮะมันสวยมากนะฮะในส่วนของตรงตาของเขาแล้วก็สีเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะนี่ฮะ detail เล็กๆน้อยๆนะครับตรงรูน็อตของปากนะฮะนี่ฮะ ก็จริงๆผมเข้าใจว่ามันเป็นสีเดียวนั่นคือสีเทาแต่จริงๆมันมี detail สีดำอีกนะฮะ เล็กๆน้อยๆตรงนี้เนาะตรงน็อตนี่ต่างๆเนาะรู อะไรต่างๆเก็บมาได้โอเคมากๆคือ ยังไงเดียมันเห็นชัดมากขึ้นนะฮะ นี่ฮะในส่วนของเขา และเป็นเขาที่ชอบมากๆเพราะว่า อย่างเราเล่น Figuarts นะฮะเขาตรงเนี้ย มันไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะมันจะเป็นแบบเหลี่ยมกว่านี้นะครับบางคนน่ะก็เอาไปส่งโมหรือว่าอะไรต่างๆนะให้เขามันดูดีขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วถ้ายิ่งเป็นFiguarts Standard นี่หนักเลยคือเป็นแบบสี่เหลี่ยมแท่งมาเลยฮะประมาณนั้น นะครับ detail ด้านบนนี่ครับ นี่ไง เก็บ น็อตอะไรมาหลายๆอย่างครบเลยนะฮะแล้วก็นี่สัญลักษณ์นะฮะบัตตะออกหมายเลข1ตรงนี้ได้เห็นชัดสักทีนะฮะในส่วนของตรงนี้ซึ่ง Figuarts มันก็มีฮะแต่ว่ามันไม่ได้เห็นเด่นชัดขนาดนั้นแต่เขาก็ลง detail มาโอเคนะ แล้วก็นี่ในส่วนของเส้นผม ก็ทำออกมาได้โอเคนะแต่ผมติดนิดเดียวเลยตรงผมน่ะ คือผมว่ามันสั้นไปว่ะ <laughs> อาจจะอยากให้ยาวกว่านี้และบานกว่านี้นิดนึงตรงขอบๆนะฮะแต่ว่าทำแบบนี้มาก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ ในส่วนของ detail ต่างๆนะครับนี่มีคอเนื้อคนตรงนี้นี่ฮะเนื้อคนมีมุมปากนิดนึงด้วย นะฮะ นี่ขอบกรอบหน้าของคนนะฮะก็ยังทำมานะครับถือว่า detail เขาใส่ใจรายละเอียดเอามากๆเลยนะครับ นี่แล้วผิวหนังคนก็ นี่เห็นไหมมี texture ผิวหนังคนด้วยนะครับไม่ได้เป็นแบบสีเนื้อเรียบๆไปนะตรงนี้ ในส่วนของผ้าพันคอนะครับก็จะเป็นผ้าพันคอดัดลวดซึ่งเป็นผ้าดิบนะฮะเป็นผ้าดิบแบบลักษณะแบบ ด้านไม่ได้เงานะครับก็เล่นง่ายบางด้วยนะครับก็จัดท่าได้พลิ้วมากๆเลยนะฮะตรงนี้ถือว่าโอเคด้วยชอบมากแล้วก็สามารถดึงออกได้ด้วยนะก็คือเอาออกได้อะฮะก็ถอดหัวแล้วดึงออกอะไรได้เลยปกตินะครับตรงนี้ ในส่วนของชุดผ้าเป็นชุดหนังครับนี่เป็นชุดหนังหมดเลยนะ ก็ตามสภาพของชุดหนังฮะมันด้วยความที่ระยะเวลามันนานขึ้นก็ อาจจะลอกได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันอยู่ที่เราเก็บด้วยนะฮะว่าอากาศที่เราเก็บตัวเจ้า figure เนี่ยมันร้อนไหมมันอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะก็อยู่ที่ตรงนั้นด้วยนะครับนี่ผมชอบมาก detail ด้านหลังตรงปีกนะฮะ เนี่ยมีการตัดเส้นอะไรแบบสวยมากอ่ะคือที่ชอบ1:6ก็เพราะแบบนี้เลยคือแบบ detail เราเห็นชัดหลายๆอย่างอะไรเงี้ยฮะ detail เข็มขัดนี่ฮะตรงล็อกเป็นสีแดงอะไรเงี้ยฮะ นี่ Typhoon belt เนาะ นี่ฮะเก็บครบอ่ะคือชอบมากในส่วนของอกนะฮะในส่วนของอกจริงๆผมค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงในส่วนของอกเพราะว่าอย่าง Figuarts เนี่ยมันทำออกมาแบบดูแบบไม่ครอบคลุมกับตรงอกให้มันเกินกินไปกับ body อันนี้คือทำมาแบบอย่างนี้เลย นะฮะแล้วก็ detail อ่ะนี่ฮะเก็บ ทุกเม็ดนะฮะครบเลยนะครับส่วนของรูน็อตนะฮะรูเจาะต่างๆครบเลยแล้วก็มีรูรับอากาศด้านข้าง นะครับทั้งสองข้างเลยแล้วก็ นี่ ด้านล่างด้วยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะนี่ฮะ detail มือนี่ จากลักษณะของถุงมือก็จะเป็นคล้ายๆสนับมือตรงนี้นี่ฮะ เจ๋งดีนะครับ ตรงนี้นะฮะในส่วนของปลอกแขนก็ทำแบบเป็นครอบคลุมแบบนี้ เยี่ยมเยี่ยมไปเลยนะครับ ในส่วนของ detail ซิปนี่ฮะ ก็ยังมีอยู่นะสวยเลย นะครับนี่ ตรงขาชุดนะฮะแล้วก็รองเท้า นะครับบูท สวยงามมากๆ detail โอเคเลย นะครับถือว่าถูกใจมากๆเลยนะครับสำหรับ detail ของ Shin Masked Rider ตัวนี้ผมว่าขยับอะชุดด้วยความที่เป็นชุดผ้าแล้วอะมันก็อาจจะมีนิดนึงที่ติดขัดแต่ว่าผมกลับมองว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้แย่นะลองดูแล้วกันนะฮะเริ่มจากส่วนหัวนะครับแหมขนแมวติดนะฮะแล้วก็บิด ฮึบนี่ฮะซ้ายขวาได้หมดนะฮะจริงๆมันหมุนได้รอบทิศอยู่แล้วครับเพราะว่าตรงด้านในของตัว body มันเป็น ball joint เนาะก็สามารถขยับได้อย่างอิสระอยู่แล้วนะฮะการก้มโห ก้มเยอะนะเนี่ย นะฮะ การเงยนะครับ เจ๋งดีเงยได้เยอะด้วย นะ เอี้ยวคอเอี้ยวอะไรก็ได้อยู่แล้วฮะปกติ เนาะ สำหรับตรง ส่วนหัวของเขามาดูในส่วนของแขนบ้างนะครับกางแขนฮึบ ไม่มีการล้างอะไรทั้งนั้นนะก็ถือว่า กางแขนได้โอเคด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆ ปกติแล้วชุดหนังมันจะมีความหนาหรือว่าอะไรนะแต่ว่าอันนี้หนังมันเป็นหนังแบบ หนังบางอะฮะมันไม่ได้แบบ แข็งขนาดนั้นนะฮะจุดขยับก็ไม่ได้ล้างเลยนะฮะฮึบไปข้างหน้า ฮึบ ประมาณนี้ ก็ถือว่าได้อยู่นะ นี่ฮะ ขยับมาด้านหน้า เนาะทึบนี่อ่ะ โอเคนะไม่ได้แย่นะฮะนี่ฮะ มันก็มีการดึงกันเกิดขึ้นแหละเนื่องจากมันเป็นชุดผ้าเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ขนาดนั้นอะนะโอเคอยู่นะครับปึ๊บท่อนแขนขยับ นี่ โอ้โห ดูดิ สุดๆนะฮะเยี่ยมเลยตรงนี้ก็เป็นหมุนได้ปกตินะครับเปลี่ยนมือนะครับเป็น ball joint แล้วก็นี่ฮะ <laughs> มันจะเห็น body นิดนึงเนาะแต่ว่านี่เราก็ขยับอันนี้ปิดไปได้นี่ ไงถือว่าโอเคนะเจ๋ง เจ๋งอยู่นะครับมี bicep นะฮะสามารถหมุนได้เหมือนปกตินะฮะก็ จริงๆมันเหมือนกับ Figuarts นะฮะแต่ว่ามันด้วยความที่มันเป็นชุดหนังคลุมเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราหมุนถึงจุดไหนแล้ววะอะไรเงี้ยฮะก็มี bicep นะฮะให้ขยับได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเลยชอบนะฮะขยับ โอเคอ่ะ มาดูในส่วนของ body บ้างนะครับการก้มของ body ฮึบ ประมาณนี้เนาะ การเงยได้เยอะอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ติดตรงแถบหน้าอกของเขาเนาะ ฮึบบิดตัวอะไรก็ปกตินะเราว่า โอเคเลยแหละจุดขยับนะครับ แล้วก็ในส่วนของขากันบ้างดีกว่านะครับค่อนข้างจะกังวลนิดนึงนะแต่เราลองดู ฮึบเตะไปข้างหน้าหุย โอ้ ไม่แย่นะ โอ้โหเยอะเลยอะ่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นชุดหนังที่บางด้วยฮะมันก็เลยแบบจุดขยับมันก็ ค่อนข้างจะอิสระอยู่นะฮึบนี่ฮะ เจ๋งดีนะฮะไปข้างหลัง ได้นิดเดียวประมาณนี้ นะฮะเอ้ยดีว่ะ จุดขยับนะฮะกลางขา โอเคนะจริงๆมันกางได้มากกว่านี้อีก นะฮะแต่ว่าผมกลัวเป้ามันเริ่มตึงแล้ว ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนละกันประมาณนี้ เฮ้ย มันเป็นจุดขยับชุดผ้าที่แบบว่า โอเคอะนะฮะในส่วนของตรงเท้าก็บิดได้นะอันนี้ เป็นบอจอยนะครับนี่ ก็จะบอกว่าในส่วนที่ บูทที่เอามาให้เปลี่ยนนะครับตรงจุดขยับตรงเนี้ยมันจะไม่มี มันจะแบบเป็นเนียนแบบเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะสำหรับบูทที่เอามาให้เปลี่ยนเนาะ แล้วก็ในส่วนของนี่ต้นขาก็บิดได้อีกนะนี่ฮะ โอ้โหเจ๋งเลย จุดขยับเกินคาดมากสำหรับชุดผ้าที่เป็นชุดหนังแบบนี้ในตัวเนี้ยมันจะมีลูกเล่นอย่างที่บอกไปขั้นต้นนะฮะมันจะดึง ในส่วนของตรงคางออกมาได้นิดนึงนะครับฮึบนี่ฮะมันก็จะดึงแบบเนี้ยจริงๆด้วยความที่มันดึงยากนิดนึงนะฮะ เราก็สามารถถอดด้านหลังออกมาได้นะก็เหมือนกับเปิดไฟอะฮะดึงออกมา ฮึบแบบนี้นะครับ ก็ดึงตรงนี้ออกมาเพื่อความง่ายๆนะฮะฮึบ ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะลักษณะแบบนี้แหละ ในส่วนของตรงปาก นะฮะอ่ะไหนๆก็เปิดแล้วในส่วนของเปิดไฟนะครับนี่ มันจะมีวงจรอยู่ด้านนี้นะครับซึ่งในกล่องไม่ได้มีถ่านมาให้และเราก็ไม่ได้เตรียมถ่านมาด้วยเสียดายมากเสียดายมากๆฮะอันนี้ก็ขออภัยจริงๆนะฮะ ก็ใส่ถ่านตามที่ในคู่มือบอกไว้นะครับมันจะเป็นถ่านกระดุม2ก้อนใส่เข้าไปแล้วสวิตช์ปิดเปิดก็อยู่ด้านบนนะครับตรงนี้ และนี่คือด้านหลังของเขานะมันจะมีนี่ฮะผมหนีบอยู่ตรงนี้เห็นปะ และนี่คือจุดขยับของ Shin Masked Rider 1:6 T0 นะฮะหรือว่า Figzero ที่เรารู้จักกันนั่นเอง1ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนั่นคือเสื้อโคลทของเขาซึ่งอันนี้ detail เก็บมาได้โอเคกว่า Figuarts อยู่แล้วฮะด้วยความที่มันใหญ่ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่เส้นแต่ว่า ไอ้ตรงสายตรงเนี้ยเนี่ยมันติดเลยอ่ะมันติดเหมือนมันเย็บติดมาเลยนะฮะ มันจะไม่สามารถแบบเอามาจัดให้พลิ้วอะไรอย่างเงี้ยได้นะเนี่ย <laughs> เย็บติดไปเลยนะครับในส่วนตรงนี้แต่ว่าเสื้อผ้าก็มีน้ำหนักอยู่นะโอเคเลยนะฮะ นี่เก็บ detail แขนหรือว่าอะไรมาโอเคครับ ดัดได้มีลวดอยู่ด้านในนิดหน่อย นะครับนี่ฮะดัดดิบดัดผิวได้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ insert ให้ดูแล้วกันนะ สำหรับตรงนี้ก็แน่นอนว่าบ้านผมมันเลี้ยงแมวด้วยฮะเสื้อแบบนี้แน่นอนว่าติดขนแมว อย่างแน่นอนนะครับอ้อลืมอีกอย่างครับมันจะมีจอยสำรองมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นแบบรุนแรงนะฮะก็จะมีจอยสำรองมาให้ด้วยอีกหนึ่งคู่นั่นเองนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Threezero 1:6 สเกล Shin Masked Rider จากภาพยนตร์เรื่อง Shin Rider นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สวยงามมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน Shin Rider แล้วอยากจะได้ Shin Rider ชุดผ้าสักตัวหนึ่งเนี่ยก็แนะนำงานนี้เลยนะฮะและที่สำคัญนะครับเร็วๆนี้เนี่ยมันก็จะมีงาน Medicom Genesis มานะฮะก็เป็น Shin Rider เหมือนกันลักษณะก็จะคล้ายๆกันแต่ผมมองว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันเป็น ด้วยสีหรือลักษณะท่าทางอะไรเงี้ยฮะของแถมที่มาด้วยมันน่าจะเยอะกว่าเจ้าตัว Threezero ตัวนี้นะฮะนั่นคือจะมีฐานมาให้แล้วก็รวมถึงมีหัวของฮอนโกทาเคชิมาด้วยนะครับแล้วก็การทำสีผมมองว่าสีของตัวเนี้ยมันก็สวยแล้วนะแต่ว่าถ้าเทียบกับความเหมือน ผมมองเป็นตัวของ Medicom Genesis มากกว่าอันนั้นเหมือนกว่าแล้วก็ของแถมอะไรมันก็น่าจะได้เยอะกว่าด้วยความที่เขาเป็น ลิขสิทธิ์แบบเต็มตัวนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่มี หัวฮอนโกมาให้แต่ก็ถือว่าราคามันก็ค่อนข้างจะต่างกันแบบเกือบเท่าเลยฮะ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยงามยังไงก็สวยนะฮะลูกเล่นอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าไม่แพ้กันเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นงานทางเลือกอีกหนึ่งตัวแล้วกันลิขสิทธิ์แท้เหมือนกันเนาะสำหรับตัว Shin Masked Rider นะครับโอเคฮะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับเหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดรับชมก่อนใครนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน Toymon.